วันดีๆ ก็มีแต่สิ่งดีๆ ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะคะ กับวันที่ 18 ธันวาคมค่ะ เป็นวันสำคัญวันหนึ่งเลยของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ค่ะสำหรับบทเพลงใหม่เนาะที่จากปลายปากกาอาจารย์วิกภูมารินทร์ค่ะ เพลงอ๊ะอายสกุณาภรณ์ทุกเพลงที่ออกจากปลายปากกาอาจารย์วิกภูมารินทร์เนี่ยก็คือ ดังทุกเพลงแล้วก็น้องร้องออกมาได้ดังทุกเพลงจริง ๆ และเพลงต่อไปนี่นะคะ พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นฤกษ์ดีในการลงเสียงค่ะ ของเพลงลำโขงบ่กั้นฮัก มื้อนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็เห็นทางบอสนุหมอลำเสียงวิหคเนี่ยได้มีการพาอ๊ะอายบินลัดฟ้าไปลงเสียงอยู่ที่กทมนะคะ แล้วก็ได้มีการถ่ายพี่น้องถ่ายคลิปลงในเพจบอสนุหมอลำเสียงวิหคให้เฮาได้เบิ่งแล้วนะคะอ๊ะอายก็ได้โพสต์ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยวจะพาเอาให้ดูอ๊ะอายได้โพสต์ในช่วงเช้าๆที่ผ่านมาของวันนี้วันที่ 18 ธันวาคมนี้แหละ น้องตื่นมาสดใสค่ะทุกคนโพสต์ด้วยความสดใสเมื่อเช้านะคะ เป็นรูปเก่าของน้องรูปเสื้อสีเขียวนะคะ ทุกคนน้องบอกว่าสวัสดีตอนเช้าครับทุกคนแล้ว FC เข้าไป comment เยอะมากๆ ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม บอสนุกบอสนุบอสนกก็บอกว่าเนี่ยขอให้อีหล่าโด่งดังทั่วโลกผลงานกับผลงานใหม่นะลูก น้องอายบอกขอบคุณทุกคำอวยพรจากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ อะไรแบบนี้ ซึ่งทุกคนก็ขอให้ทุกอย่างมันราบรื่นไปด้วยดี เนี่ยแหละพี่น้อง อีกโพสต์ล่าสุดของน้องอาอายสกุณาพรเห็นแล้วก็คือแบบเฮ้ยสาวเนยเห็นตั้งแต่น้องโพสต์ตั้งแต่5นาทีแรกนะ แต่หัวได้เอามาเว้าเห็นตั้งแต่น้องโพสต์5นาทีแรกคน comment 2ถึง300คนนะ5นาทีแรกอะพี่น้องคือเยอะมาก ตอนนี้คน comment อะ700กว่าคนจะ800แล้ว ส่งกำลังใจอาอายแบบรัวๆเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยเพิ่งเข้าห้องอัดไปเอง ประมาณ2ทุ่มกว่าๆนี่เอง น้องบอกว่าเข้าห้องอัดแล้วค่ะ2ทุ่ม ตอนแรกสาวเนยก็คิดว่าเข้าห้องอัดแต่ยามกลางวันนะพี่น้อง คิดว่าอัดแล้วแต่ยามกลางเว็นอยู่ดีมาโพสต์นี่ว่าง2ทุ่มกว่าเข้าห้องอัดแล้วค่ะ น้องก็ชู2นิ้วนะคะ พี่น้องแล้วก็ใส่หูฟังของอัดเพื่อนนั่นแหละ คือพร้อมมากๆนะคะลงเสียงอาอายเนี่ยคือคนกับฮูดีว่าเนี่ยเก่ง เป็นเด็กที่เก่งลงเสียงแป๊บเดียวเสร็จค่ะสำหรับอาอายเนาะ จะพาไปดูนี่คือ comment แบบสนั่นหวั่นไหว FC เขามาส่งกำลังใจอาอายก็บอกว่า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะอาอายบอกแบบนี้ค่ะทุกคน แม่แม่พ่อพ่อ FC คือไม่แผ่วเลยจริงๆอุ้ยพี่น้องด่วนท่านใจค่ะ นี่ขนาดเพลงไม่ออกนะแค่วันอัดเพลงเฉยๆนะลงเสียงเฉยๆนะคือคนแบบแตกแตนมากๆบ้านฮักก็แตกแตนกำลังใจหลานนะคะ ขอให้เต็มที่ทำความเข้าใจเนื้อหาของเพลงแล้วถ่ายทอดออกมาสู้ๆเด้อน้อยนะคะ ก็คือสาวออยไงนะคะ ออกมาความคิดเห็น สู้ๆนะอ๊ะอาย ดังเปรี้ยงป้างนะลูกนะคะ ขอให้ราบรื่นทุกประการนะคะ หลานสาวขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ FC นี่แต่คน โอ้โห เว้าดีๆ พี่น้อง ลูกสาวคนเก่งขอให้ราบรื่น เพลงออกมาดังๆ ปังๆ 100 ล้านวิวนะคะ คนก็เข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามเยอะแยะมากมายค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกำลังใจที่สำคัญที่สุดของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์นะคะ กำลังใจที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือกำลังใจจากทางพ่อนกพงศกรนั่นเองค่ะ บอสนกพงศกรนะคะ ก็ได้มีการวิดีโอคอลกับลูกสาวก่อนที่จะเข้าห้องอัดนั่นแหละ แล้วก็ได้มีการแคปหน้าของน้องอายมา แล้วก็บอกว่า อีหล่าคนเก่งเข้าห้องอัดแล้ว ขอให้ร้องออกมาม่วนๆ ให้แม่ๆ ได้ชื่นชม โด่งดังทั่วโลกเด้อ ดวงใจของพ่อจ๋า แล้วก็แท็กไปทางอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ค่ะทุกคน ใจฟูแฮง บอกเลยว่าเป็นบทความที่ใจฟูแฮง FC บอกว่ากำลังใจจากพ่อจ๋านี่คือเต็ม 100 แล้วนะคะ เก่งที่สุด กำลังใจคือเกิน 100 ก็มีทุกคน กำลังใจล้นหลามจริงๆ สำหรับอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ พี่น้องต้องบอกว่าสำหรับอ๊ะอาย สกุณาภรณ์เนี่ยนะ คือน้องเก่งในการอัดเสียง ลงเสียงในน้องคราวเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ถ่าย MV น้องก็คราวเดียว และเพลงนี้นี่พี่น้องเป็นเพลงที่รอลุ้นมากๆ เลยสิออกมาทำนองใดนะคะพี่น้อง แล้วลำโขงบ่กั้นฮักเนี่ย พี่น้อง เพลงลำโขงบ่กั้นฮักเนี่ย คือต้องมาถ่าย MV แถวแม่น้ำโขงแล้วไหม เออ เราก็ลุ้นนะว่าจะถ่าย MV แนวไหนสำหรับเพลงใหม่เพลงล่าสุดของน้องนี้ FC ก็พากันเข้าไปเชียร์ เข้าไปให้กำลังใจค่ะพี่น้อง ลำโขงบ่กั้นฮัก เพลงแนวความฮักอีกแล้ว อ๊ะอายมาเวนี่ก็คือแบบสุดปังนะคะ แล้วก็ด้วยความผลงานจากอาจารย์บิ๊กอะพี่น้อง รับรองแล้วเพลงนี้ 1 วัน 1 ล้านวิวแน่นอน FC นี่บ่มีแผ่วอีหลีค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หนูหน่อย อ๊ะอาย สกุณาภรณ์นำ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดี ด้วยความเก่งของน้อง แล้วก็ศักยภาพของน้องเนี่ย พี่เนยเนี่ยเชื่อว่าหนูนะจะสามารถแบบผ่านไปได้ดีแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้ มื้อนี้ก็มาอัดคลิปนี่แหละ เป็นกำลังใจให้น้องนำนะคะ อยากให้ทุกอย่างออกมาโดยดี รอฟังรอปั่นวิวอยู่นะคะ ปั่นให้ทุกวิว ทุกเพลงที่น้องอ๊ะอายโพสต์ออกมานะคะ ก็ฟังให้เรื่อยๆ อยู่นะคะ ทุกคน ผ่านมาในแอปหยังกะกดเบิ่งกดเล่นอยู่นะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นการดีมากๆ ก่อนสิปิดคลิปนี้นะคะ ในมื้อนี้มาส่งกำลังใจแล้วนะคะ ในการเข้าห้องอัด อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบ่ได้เลยนะคะ พี่น้องก็คือเข้าไปโหวตคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ให้น้องอ๊ะอายหน่อยนะคะ โหวตครั้งนี้เป็นการเสนอรายชื่อนะคะ ไม่ใช่เป็นการแข่งขันนะ คือเสนอรายชื่อเข้าไปนะคะ ว่าจะมีสิทธิ์ที่จะติด แล้วก็ไปลุ้นรับรางวัลอีกรอบหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ใช่รอบลุ้นรับรางวัลนะคะทุกคน ใครที่มีความสนใจอยากเสนอชื่ออ๊ะอาย สกุณาภรณ์เข้าไปนะคะ สามารถคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็กดที่ KA3 KA3 นี่คืออยู่ในหมวดของลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะคะ เข้าไป ผู้ใดมักผู้ใด มักศิลปินผู้ใดก็ใส่ชื่อศิลปินผู้นั้นเข้าไปค่ะพี่น้อง มันมีวิธีการนะคะ วิธีการก็คือเนี่ย คัดเลือกผลงานนะคะของแต่ละคนนะคะออกมา เขาบอกว่าเนี่ยสามารถเสนอรายชื่อได้ในระบบได้ตลอดจนกว่าแคมเปญจะจบนะคะ สำหรับการเสนอรายชื่อ ผู้ใดมันก็เข้าไปเสนอดูๆเอาค่ะพี่น้อง ถ้าอยากเห็นอ๊ะอายเข้าไปร่วมรับรางวัลค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 มีกระแสมาหลายเดือนซะเหลือเกินนะคะ เพิ่นก็โพสต์ไว้หาแบบโพสต์เช็คเรตติ้งไว้ตั้งหลายเดือนซะเหลือเกินนะคะ เพิ่งออกมานี่แหละว่าสำหรับ 9 สาขา แล้วก็มีหลายสาขานะ ใครที่สนใจสาขาอื่นก็สามารถไปนำเสนอได้นะคะ บ่ได้ว่ามีแต่ลูกทุ่งนี่พี่น้อง มีพิธีกรด้วย มี LGBTQ ด้วย มีนักร้องลูกทุ่ง มีนักร้องเพลงไทยสากล มี T-Pop ยอดนิยม มีนักแสดงชาย นักแสดงหญิง มีคู่จิ้นด้วยนะ แล้วก็มีคู่จิ้นวาย คู่จิ้นยูริ โอ้ ทุกคนเข้าไปเลย มีแต่แบบอิหยังที่น่าสนใจมากๆ พ่อๆแม่ๆ FC ก็อย่าลืมนะคะ ตอนนี้คืออ๊ะอายเนี่ย คนโหวตหลายร้อยแล้ว ในแวดวงหมอลำเฮาก็มีอ๊ะอาย น้องยูริ แล้วก็น้องคอปเตอร์ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่คนแบบสี่คนนี้ก็คือมีแต่คนแบบเสนอรายชื่อเข้าไปแข่งกันสนั่นหวั่นไหวค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เผื่ออ๊ะอายสกุณาภรณ์เนี่ยจะฟลุกขึ้นมา FC อ๊ะอายอยู่ดีๆ คิดฮึบขึ้นมาบัดนี้อยากโหวตทุ่มเงินโหวตเป็นหมื่นเป็นแสนพี่น้อง ถ้าอ๊ะอายชนะมาเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ ก็บ่แน่เด้อ ทางที่ดีคือมีรายชื่อเข้าไปเนี่ย คือก้าวเข้าไปแล้วครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็คือรอว่าเขาจะเอารายชื่ออ๊ะอายมาให้เราโหวตอีกรอบไหมนะคะ สำหรับมื้อนี้สาวเหนือ Esarn kabkhao กะมาเว้านะคะ ถึงเรื่องราวของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ที่มีพ่อๆแม่ๆ FC พ่อจ๋าย่านุคอยให้กำลังใจนะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องอัด รอชมเลยสำหรับเพลงใหม่ ลำโขงบ่กันฮักของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ เสียงวิหคจากค่ายเพลงเป็นหนึ่งค่ะ